ประเทศไทยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเรือหายยังน้อยเกินไป ภายหลังประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ยืนยันที่เรียกเก็บอัตราภาษีนำเข้าใหม่จาก 14 ประเทศ โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 สิงหาคม หนึ่งในนั้นมีประเทศไทยอยู่ด้วย ซึ่งโดนรีดภาษีนำเข้าสูงถึง 36% เป็นตัวเลขเดียวกับที่สหรัฐเคยประกาศก่อนหน้านี้ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ภาคเอกชนอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ประเมินตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจในภาคของการส่งออกทันทีว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนล้านบาท โดยนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุว่าสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนเช่นนี้สอท.จึงจะมีการประชุมเร่งด่วนภายในร่วมกับ 47 กลุ่มอุตสาหกรรม 11 คลัสเตอร์ก่อนเพื่อประเมินผลกระทบเป็นรายกลุ่มและจัดทำมาตรการรองรับที่เหมาะสมหลังจากนั้นในนามคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.จะรีบเร่งประชุมร่วมกับภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหามาตรการตั้งรับต่อไป สำหรับการวิเคราะห์ในเชิงเศรษฐกิจที่น่าสนใจนั้นมองไปที่การแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของนายกอบศักดิ์ภูตระกูลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่และเลขานุการธนาคารกรุงเทพและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งระบุตอนหนึ่งว่าประเทศไทย 36% เท่ากับรอบแรกเป็นคำเตือนว่าที่เสนอมายังไม่พอไม่โดนใจยังไม่ใช่กู๊ดดีลกรุณาทำการบ้านเพิ่มแล้วกลับมาต่อรองอีกรอบไม่เช่นนั้นจบที่เดิมที่เคยประกาศไว้ที่ 2 เมษายน ซึ่งในรอบนี้สหรัฐอาจจะไม่ถอยเพราะตลาดได้รับรู้ตัวเลขเหล่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่งท่าทีของสหรัฐที่ประกาศออกมาทำให้รัฐบาลไทยออกอาการทันทีถึงขนาดที่นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องออกมาโพสต์ข้อความเพื่อเรียกความเชื่อมั่นในทางเศรษฐกิจซึ่งได้ยืนยันว่าตอนนี้อเมริกาเปิดโอกาสให้ไทยเจรจาถ้าไทยเปิดตลาดให้สหรัฐมากขึ้นลดภาษีและกำแพงการค้าที่ไม่ใช่ภาษีลงสหรัฐก็พร้อมทบทวนอัตราภาษีให้เราใหม่เรายืนยันในความตั้งใจที่อยากให้ข้อเสนอออกมาดีที่สุดครับสถานการณ์ตอนนี้ของรัฐบาลหนักยิ่งกว่าการทะเลาะกับเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญอย่างประเทศกัมพูชาเสียอีกเพราะนี่เป็นเรื่องปากท้องของคนไทยทั้งประเทศแม้ว่าคนไทยกว่า 70 ล้านคนทั้งหมดจะไม่ได้ทำธุรกิจส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐแต่เกือบทุกคนล้วนต้องใช้ชีวิตผูกโยงกับความเป็นไปของเศรษฐกิจประเทศไทยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักถ้าการส่งออกสินค้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานะคู่ค้าลำดับต้นๆของไทยได้รับผลกระทบแล้วปัญหาลูกโซ่จะตามมาอีกเป็นจำนวนมากทั้งการปิดโรงงานคนตกงานการบริโภคภายในประเทศหดตัวภาระหนี้สินของประชาชนจะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเป็นทวีคูณ ที่ผ่านมาหลายภาคส่วนมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลตั้งแต่เมื่อครั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรยังนั่งบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเต็มตัวให้รีบเร่งดำเนินการแต่ปรากฏว่ารัฐบาลยังไม่ได้นำพาสนใจแต่การช่วงชิงอำนาจและการสร้างความขัดแย้งภายในรัฐบาลทำให้ประเทศไทยต้องเสียโอกาสนี่ยังไม่นับกับท่าทีของจีนที่เริ่มเตรียมมาตรการตอบโต้ประเทศใดก็ตามที่ทำความตกลงทางการค้ากับสหรัฐโดยที่ตัดจีนออกจากห่วงโซ่อุปทานนึกภาพแล้วเวลานี้ประเทศไทยกลายเป็นไส้แซนด์วิชที่กำลังโดนประกบจากทั้งสหรัฐและจีนอย่างไรก็ตามถ้าจะให้มองโลกในแง่ดีจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีเพียงอย่างเดียวคือการได้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยหมดสภาพของการเป็นพรรคที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารนโยบายเศรษฐกิจแล้วและต่อไปนี้คงจะไปบอกประชาชนไม่ได้อีกแล้วว่าเศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องพรรคเพื่อไทยเพราะหากยังจะพูดเช่นนั้นอีกก็ไม่ต่างอะไรกับเปลือยตัวเองออกมา